การปฏิบัติธรรมการเพียรบารมี ถ้าใครไม่แจ้งในศีลในธรรม ไม่แน่นหนาในขันติวิริยะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาถ้าจิตตภาวนาไม่แน่นหนา มันก็ย่อมแพ้ทุกข์แพ้กรรมแพ้วิบากนี่ เข้ามาเกาะกินกายกินใจของเรานะทำให้เกิดโลภะโทสะโมหะ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ มันก็เกิดขึ้น นี่แหละแต่ถ้าศีลเราแน่นแล้วโอ้บอกตรงๆเลย ใครด่าก็ยังไม่โกรธเลย กลับสงสารเขา เออนะกลับยิ้มอยู่ นะ ยิ้มอยู่ในใจยิ้มแบบ อ่าอารมณ์ดียิ้มอย่างมีศีล อ่านั่นละอ่าเรียกว่ายิ้มเบาๆนะแต่อย่าไปหัวเราะดังนะ ถ้าหัวเราะดังนี่เขาหาว่าบ้าอีกนะเออนั่นเห็นไหม เดี๋ยวเขาหาว่าประชดประชันเขาอีกเอาอีกนั่น